อุปมาด้วยบุตรช่างทำรถ หกสิบสาม เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า ท่านสารีบุตร อุปมา ปรากฏขึ้นแก่กระผม ท่านพระสารีบุตร จึงกล่าวว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ขอให้อุปมาปรากฏขึ้นแก่ท่าน ท่านจงกล่าวอุปมานั้นเถิด ท่านพระมหาโมคคัลลานะจึงกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ สมัยหนึ่งกระผมอยู่ในเขตกรุงราชคฤห์ ซึ่งมีภูเขาล้อมดุจคอกวัว ครั้นในเวลาเช้า กระผมครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นบุตรช่างทำรถชื่อ สามีติ ถากกงล้อรถอยู่ อาชีวกผู้เป็นบุตรของนายบัณฑุ ซึ่งเป็นช่างทำรถคนเก่ายืนอยู่ใกล้นายสามีติ ครั้งนั้น อาชีวกนั้นได้เกิดความคิดขึ้นในใจอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ ขอบุตรของช่างทำรถชื่อสามิตินี้ พึงถากส่วนโค้ง ส่วนคด และกระพี้ของกงล้อนี้ออกเสีย เมื่อเป็นเช่นนี้กงล้อนี้ก็จะ หมดโค้ง หมดคด หมดกระพี้ มีแต่แก่นล้วนๆ บุตรของช่างทำรถชื่อสามิติ ก็ถากส่วนโค้ง ส่วนคด และกระพี้แห่งกงล้อนั้นได้เหมือนอย่างที่อาชีวกนั้นมีความคิดขึ้นในใจ ครั้งนั้น อาชีวกนั้นได้เปล่งวาจาแสดงความดีใจว่า นายสามีติถาก เหมือนรู้ใจ อย่างนั้นแลท่านผู้มีอายุ บุคคลเหล่าใด ไม่มีศรัทธาต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต มิใช่ด้วยศรัทธา เป็นด้วยโอ้อวดมีมายา หลอกลวงฟุ้งซ่านถือตนกลับกรอกปากกล้าไม่สำรวมวาจา ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ไม่ประกอบความเพียรในธรรม เป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใส่ใจสมณธรรม ไม่มีความเคารพอย่างหนักแน่นในสิกขา เป็นผู้มักมาก เป็นผู้ย่อหย่อน เป็นผู้นำในโวกะมนธรรม ทอดธุระในปวิเวก เกียจคร้าน มีความเพียรย่อหย่อน ขาดสติสัมปชัญญะ มีจิตหมุนไปผิด เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ท่านสารีบุตรถากด้วยธรรมบรรยายนี้เหมือนรู้ใจบุคคลเหล่านั้น อันหนึ่ง กุลบุตรเหล่าใดมีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่โอ้อวด ไม่มีมายาไม่หลอกลวงไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตนไม่กลับกรอก ไม่ปากกล้าสำรวมวาจา คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในการบริโภค ประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง ใส่ใจในสมณธรรม มีความเคารพอย่างหนักแน่น ในสิกขา ไม่เป็นผู้มักมาก ไม่เป็นผู้ย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในโวกกมนธรรม ไม่ทอดทุระในปวิเวก ปรารภความเพียร อุทิศกายและใจมีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะมีจิตมั่นคง มีจิตแน่วแน่ไม่เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา กุลบุตรเหล่านั้นฟังธรรมบรรยายนี้ของท่านพระสารีบุตร เหมือนหนึ่งว่าจะดื่มจะกลืนไว้ด้วยวาจา และใจว่าดีจริงหนอท่านผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรผู้เป็นเพื่อนพรหมจารี ทำให้เราทั้งหลายออกจากอกุศลธรรมแล้ว ให้ดำรงอยู่ในกุศลธรรม สตรีสาวหรือบุรุษหนุ่มชอบแต่งตัว ชำระสะเกล้าแล้วได้ดอกอุบล ดอกมะลิหรือดอกลำดวน ประคองไว้ด้วยมือทั้งสอง แล้วยกขึ้นวางไว้เหนือเศียรละเกล้า แม้ฉันใด กุลบุตรเหล่านั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่โอ้อวดไม่มีมารยาไม่หลอกลวง ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตน ไม่กลับกรอกไม่ปากกล้า สำรวมวาจาคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในการบริโภค ประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องใส่ใจในสมณธรรม มีความเคารพอย่างหนักแน่นในสิกขา ไม่เป็นผู้มักมากไม่เป็นผู้ย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในโวกะมนธรรม ไม่ทอดทุระในปวิเวก ปรารภความเพียรอุทิศกายและใจ มีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีจิตมั่นคงมีจิตแน่วแน่ ไม่เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ได้ฟังธรรมบรรยายนี้ของท่านพระสารีบุตรแล้ว เหมือนหนึ่งว่าจะดื่มจะกลืนไว้ด้วยวาจาและใจว่า ดีจริงหนอท่านผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรผู้เป็นเพื่อนพรหมจารีทำให้เราทั้งหลายออกจากอกุศลธรรมแล้ว ให้ดำรงอยู่ในกุศลธรรม พระอัครสาวกทั้งสองนั้นต่างชื่นชมภาสิทธิ์ของกันและกันดังนี้แล อนังคณสูตรที่ห้าจบ